สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่อำนาจเจริญ แวะกินข้าวก่อน
สวัสดีครับ หนาว
พ่อน้องภูมิก็บ่นว่าหนาว คุณแฟนก็หนาว
จามสามเทียแล้ว
อากาศเปลี่ยน
ไม่ใช่เปลี่ยนหรอกคุณจะเป็นหวัดนะสิ
พายุเข้าแต่ย่านหลังคาปลิวเลยเนาะอ้าพี่ก้อยยังอยู่ไกลไหมอ่ะ อันตราย
มาจับกล้อง มาจับกล้องให้เมียก่อน
ไม่เป็นอ่ะ
จับกล้องให้เมียก่อนเดี๋ยวเมียจะพาไปถ่ายตรงโน้น
นะ
ไปถ่ายตรงถ่ายไก่นะ สั่งไก่กลับบ้านด้วย ตัวหนึ่ง เอาไปแล้ว ก็
อีหยัง มาดูกันพี่น้องมาเบิ่งไก่ย่างไก่ย่าง พี่ก้อยสร้างส้มตำเลยติ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
บ่เผ็ดปานใดครับ
บอก แห้งพี่จะ
เอาพอดี
พี่น้องก็เลยสั่งไก่นำเพราะว่ามานี่รอบที่3แล้วมากินตรงนี้นะ เออ ตะกี้ไก่บ้านได้ย่างค่อยเอาไก่ดิบไปย่างอยู่พุ่น533ถือเลขนำบอกคะ
แม่ อ่า
นี่
ก่อนน่ะ มัน
น่ากินมากเลย
น่ากินมาก ไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีปลาด้วยพี่น้อง
ปลาเผา
แล้วก็ซื้อปลานี่ไปกินน้ำหอมปลาดุก
ปิ้งปลาดุก
ย่าง
พี่ก้อยสั่งไปกินอยู่ลาวจักตัว
เอาตัวเดียวพอเอา
พอละตัวหนึ่ง
ตัวเดียวก็พอเนาะ เอาตัวเดียวแล้วก็กินอยู่นู่นตัวหนึ่งไง
ครับ
เรียบร้อยแล้วพอดีเอาไปแล้วพอดีเอาสั่ง พี่น้องปลานิ่มกับโตบักใหญ่เลยค่ะ ไม่ขาดคืองาม
<laughs> ขออนุญาตทานเลยด้วยครับ
พี่น้องไกลไปไกลมาแถวใกล้ครับโรงเรียนอำนาจเจริญอย่าลืมมาแวะกันเด้อน้องก้อยมากินสามเทื่อนี้แล้ว
ไป
บ่ผิดหวังแซ่บก็แซ่บ ไม่ค่ากันใจดีมีแต่ผู้สาวเหลือหน่อยบ่มีผู้ชายจักคน
ไป ไปไป พอละ
สาวเหลือหน่อย
เดินเดินเดิน อันที่ไรพี่ก้อยเคโมเคโม
เอาอะไร แคบหมูเหรอ
มา
นี่ไงแคบหมู แคบหมูอันนี้อย่างนี้ใครคือมีเลขแล้วนี่เลขใครบอกหวยสินี่
สองถุงพอละ
มีวันที่บอก เอาที่สองนะคะ อันนี้บอกอย่างนี้พ่อเบิ้งนี่พี่น้องนี่
อ่าต้ม
เอาไหมนี่
ต้องมา
ถามพี่เขาจะกินหรือเปล่า หรือถือกล่องยางนี้กูนึกว่าบรรยายว่าจบอยู่
<laughs> พอละหนาว
นี่ พี่น้อง ไปใช้กลับมาน้ำลูกสาวตลอด
อ้าวเพิ่นแพงเนาะเพิ่นก็ไปนำโตเนาะยาย
ยาย อาจารย์
มีไปมันอยู่กับเต่าเขา
หนาวอยู่ป่ะแม่ เอาอยู่ป่ะเจอกันหนาว
ใครก็ไม่มีแม่ยางของปุ่นเสีย
นานพี่น้องพี่น้อง
แม่อายุมันควันยืนดีเพียงตัว60 70ขวบเลย
หอมหอมลูกกัน
<laughs>
<laughs>
มันก็อยากว่าจะไม่กินไปเลย
มานั่งมานั่ง
คุยแฟน
อะไร อีหยัง
คุยแฟนได้นะ
นี่เด้ ปัดนั่นน่ะ จับเอง
คือกัน
พี่น้อง
อ้าวสองกับพุ่นน่ะยาย
เอาไปกันหนังหมู
โอ้
แคม
แม่ถ้าเกิดมันเหลือนี่เอาถือกลับไปกินที่ลาวได้ไหม
ไปเลยเพราะไปเที่ยวเอา
อ๋อของยาย
<laughs>
แม่บ่ให้ตอนนั้นเด้แม่ให้เทใส่ถุง
ไม่
เทเด็กถุงเอา
ที่ใส่ถุงเอาบอก
เทถุงเด้อ
เทถุงเอามาแล้วพี่น้องมาแล้ว มีปลาดุกนะคะแล้วก็มี ส้มตำ ปลาดุกส้มตำ แล้วก็ ไก่ย่างนะคะ
แล้วก็ยาย
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกปลา
ปวดฟันเหรอ
ไอ้จอยหวาน
พ่อน้องภูมิ
กินเผาปลา
หัวปลา
โอ้ยที่ออกมาหลายปานนันเด้พี่ตีมกินบ่เบิดเด้
คุณมาเบิด
กินมาเบิ่งกินไปที่เรา
เอาถุงอันห่อใส่เอาหนึ่ง
ปวดหัว
โทรศัพท์ไป
ตัวน้ำเนาะ
เขาเป็นอาจารย์นะนั่นบ่
เนาะ
น้องนอนฮัลโหล อ่า
อายา อายา
ตามบุญละ
เพื่อสิฮอดสิหาโมงแรงพุ่นแล้วแม่โทรน่ะ เอาการ์ตูนมาดูสิการ์ตูนการ์ตูน
<laughs> ส่งผม
เอาการ์ตูนมาดูส
ฉันยายจอย
ิ สวัสดีป้าก่อนลูก สวัสดียายก่อนดิสวัสดียายก่อนนี่
จน
นี่
พี่ก้อย
อะไรอ่ะ แมวข้างล่างแมว
เอาเลย
กำลังแวะซื้อไก่ไปฝากการ์ตูนน้ำแล้วก็พายายกินข้าวก่อนหิวข้าวเที่ยง
เจ๊เลย
มาละพี่น้อง
บ่มาส่งซื่อๆครับ
ส้มตำ
ประมาณ4-5 โมงแลงพุ่นละ
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า
เฮ้ย
พ้อกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อดีค่ะ